นึกไม่ถึงว่า เสื้อเพียงตัวเดียว สามารถทำให้ซุนเซ็ก ได้นายทหารฝีมือดีใจสู้ อย่างไทสูจู้ได้ นักรบย่อมเข้าใจในนักรบด้วยกัน ซึ่งจะเห็นได้ จากตอนนี้นะครับคือลักษณะความเป็นผู้นำของซุนเซ็ก ซึ่งนักบริหารอาจจะนำมาเป็นอุทาหรณ์ก็ได้ ซุนเซ็กพูดได้น่าประทับใจมากเลยนะครับ
เมื่อคิดการใหญ่ต้องเริ่มที่คน การใช้คนนั้นต้องไม่สงสัย ถ้าเราแวงสงสัยใครจะไว้ใจเรา ตอนนี้พ่อข้ายังอยู่ ท่านมอบของล้ำค่าเอาไว้ หนึ่งคือดวงตราแผ่นดินหยก เอามันไป แลกกับกองทัพ อีกชิ้นหนึ่ง ก็คือกระบี่ด้ามนี้ ข้าจะปักกระบี่เอาไว้เป็นสัจจะที่นี่ต่อไป ข้าซุนเซ็ก ใช้คนไม่สงสัยถ้าสงสัยไม่ใช้ ดูว่าไทสูจู้จะมีสัจจะ เขาจะกลับมาตอนเที่ยงแน่นอน
ซึ่งคำกล่าวนี้ มีความจริงอยู่บ้าง แต่ในสภาพความเป็นจริงของการบริหารองค์กร การที่บริษัทจะวางใจคน ก็ต่อเมื่อคนผู้นั้นจะทำให้บริษัทต้นสังกัด สามารถไว้วางใจได้ แต่ถ้าขาดจริยธรรมและคุณธรรม ถึงจะเก่งแค่ไหน ผู้บังคับบัญชาก็คงจะต้องหายใจรดท้ายทอยเป็นระยะระยะอยู่ดีครับก็เข้าทำนองเขาอาจจะไว้ใจเราแต่ไม่วางใจเรา ทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับความมีจริยธรรมและความมีคุณธรรมของแต่ละบุคคล การที่ซุนเซ็กประกาศก้องต่อหน้าลูกน้องว่า วีรบุรุษนั้นหากพบผู้มีฝีมือทัดเทียมกัน นับว่าเป็นความสุขในชีวิต คนมุ่งทำการใหญ่จะครองแผ่นดิน ต้องครองคนก่อน ถือว่าเป็นจิตวิทยาในการผูกใจคนของซุนเซ็ก ที่ท่านนักบริหารไม่ควรมองข้าม เพราะนอกจากซุนเซ็กจะได้ไทสูจู้แล้วเนี่ย ลูกน้องเดิมก็ยิ่งเพิ่มความจงรักภักดีต่อซุนเซ็กมากยิ่งขึ้น เป็นนักบริหารเป็นหัวหน้าน่าที่จะเรียนรู้วิธีผูกใจลูกน้องนะครับ แบบซุนเซ็กไงครับอย่าเป็นหัวหน้าแบบอ้วนสุดก็แล้วกัน สถานการณ์ในแผ่นดินจีนยุคนั้น จึงเป็นยุคของการแข่งแย่งชิงดีกัน ทั้งในเชิงพละกำลัง และยุทธศาสตร์ทางสมอง ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าถ้าก๊กไหนที่มีคนเก่งทั้งฝ่ายบู๊และฝ่ายบุญก็มักจะได้เปรียบ เห็นไหมล่ะครับว่า ทุกคนจะต้องมีกุนซือประจำตัวกันทุกคน กุนซือดีก็จะพาให้เจ้านายรุ่งเรือง อย่างที่เราได้ชมผ่านตากันมาแล้วนะครับ อย่างโจโฉก็มีซุนฮก กุยแก ลิโป้มีตันกง เล่าปีมีซุนเขียน ซุนเซ็กมีเตียวเจียวกับเตียวเหลียง เป็นไงครับทุกฝ่ายมีกุนซือคู่ใจกันแล้วทั้งนั้นฮะ เรื่องราวความเข้มข้นก็จะยิ่งทวีขึ้น ตั้งแต่นี้ ทุกก๊กจะห้ามหันกันไม่เพียงแต่ใช้ กำลังเท่านั้นนะครับแต่จะประลองทางสติปัญญากันด้วย ทุกก๊กจะใช้เล่ห์เพทุบาย กลยุทธ์ทุกชนิดอย่างแพรวๆหมากทุกตัวในกระดานพร้อมจะเดิน กลอุบายที่ท่านผู้ชมคาดไม่ถึงจนเราอาจจะรู้สึกกลัวถึงความปลิ้นปล้อนกลับกรอกของกลยุทธ์เหล่านั้น บทบาทของตัวละครแต่ละตัวจะเป็นอย่างไรคงจะต้องพบกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วครับสวัสดีครับ